ก็ต้องการสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมกิจกรรมนะครับหาทองคำแท่งก็เล่นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับล่าสุดพี่อัปเดตให้ล่าสุดเลยตอนนี้เข้าเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นแบบละเอียดสอนหายังไงให้ได้โทเค็นทองคำเยอะๆนั่นเองก็ใครที่อยากดูแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจวิธีการหานั่นเองนะครับผมมาโอเคก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติ่งในช่อง brees channel กันด้วยนะครับถ้าครบ ห้าพัน ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับภารกิจเข้ายึดเกาะลับนะครับผมทำภารกิจรายวันสำเร็จสะสมโทเค็นเงินนั่นเองนะเพื่อจะมาแลกในส่วน skin รถสปอร์ตนะครับนี่ใช้ ยี่สิบ โทเค็นนะครับผมแล้วก็กระทะเนี่ยนะครับใช้ สิบ โทเค็นเท่านั้นเองนะถ้าโทเค็นครบก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผม อ่าสำหรับกิจกรรม top up ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอยู่ในส่วน ตรงนี้นะครับผมเติมครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับไปเลยนะครับชุดผู้หญิงนะครับเซ็ตชุดผู้หญิงเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับฟรีเลยนะครับแล้วก็จะมี skin รถสปอร์ตใหม่ล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็มี skin ปืนนะครับผมนี่ skin ปืนใหม่ล่าสุดอยู่ในส่วนนะครับอ่า กิจกรรมลดราคานั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเน็ตพี่เป็นไรวันนี้ <laughs> เน็ตพี่ค่อนข้างช้านะครับโอเคไม่เป็นไรก็ใครที่เล่นแล้วนะครับหมดกี่เพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับพี่ได้กี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองใครได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยใต้คลิปนี้เลยนะครับผมมาโอเคนะครับทีนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมหาโทเค็นทองคำแท่งเพื่อจะไปแลกของฟรีนั่นเองจะหายังไงมีวิธียังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ พี เค สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม ห้าร้อย บาทไปแล้วฟรีๆห้าร้อย บาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์มากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตก่อนถึงแล้วห้าร้อย บาทฟรีนั่นเองแล้วก็ให้เราโอนมาเลยไปที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อย บาทฟรีเลยนะพอโอนใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับเห็นไหมพี่เติมไปห้าร้อย บาทก็คือจะได้รับห้าร้อย บาทฟรีนั่นเองนะครับพอเครดิตเข้าแบบพี่แล้วกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ ไอ ดี ท่าปักธงนะครับนี่พี่แนะนำเลยในสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมี ไอ ดี ท่าปักธงอยู่ด้วยโคตรแร ออกโคตรง่ายนะครับรอบละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับรีบๆมาสุ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนะสำหรับรับห้าร้อยเครดิตฟรีนะครับพอเราสุ่มได้ไอดีท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตัวนี้ครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเองครับก็จะส่งให้ภายในห้านาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีแจกห้าร้อยเครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับย้ำมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับแจกห้าร้อยเครดิตฟรีนะครับลิงก์สมัครนี้สุ่มเว็บนี้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูกันเลยอยู่ในส่วนตรงนี้นี่นี่ตามเมาส์พี่เลยนะครับกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตรงนี้นี่ก้อนทองคำตรงนี้เลยนะครับนี่ทองคำแท่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขออธิบายในส่วนกิจกรรม login ก่อนนะครับกิจกรรม login เนี่ยจะสามารถรับได้ในวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเวลาตีสี่นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับก็จะเป็น airboard ตัวนี้รับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่สวยไหมนะครับผมมาทีนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่ากดเข้าไปเลยตอนนี้โอเคนะครับหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเข้ามาที่แรกอย่าเพิ่งสงสัยอย่าเพิ่งงงนะครับ รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะแต่เป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่จะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นการทอยลูกเต๋าแล้วก็เดินนะครับผมในส่วนตัวละครของเราเดินเดินตามปุ๊บตกไปที่อันไหนเราก็จะได้อันนั้นนั่นเองนะครับผมนะส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจว่าแต่ละรูปเนี่ยคืออะไรเราสามารถกดคำอธิบายไอคอนได้เหมือนกันนี่เลยนะครับอันนี้เป็นรูปธงเนี่ยนะครับแล้วก็มีลายหมากคอสก็คือจุดเริ่มต้นนะครับแล้วอันที่สองคือคุกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอันที่สามก็คือเหตุการณ์แบบสุ่มนะครับเราจะได้ของสุ่มนั่นเองส่วนลูกเต๋านะครับก็จะเอาไว้ทอยนะครับเวลาเดินไปข้างหน้านะครับตามแต้มที่ได้นั่นเองส่วนทองคำแท่งก็จะเป็นของรางวัลที่ระบุตัวเลขในอ่าในในในภารกิจตรงนี้นะครับผมเนาะอ่าแล้วก็รถตำรวจนะว่าจะเป็นคุณจะ ถูกส่งเข้าไปในคุกนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นจุดหมายนะครับผมจุดหมายก็คือเดินครบนะครับเดินครบรอบนะครับกลับไปยังจุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองเหมือนเริ่มต้นใหม่ reset ใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะส่วน เคลลี่นะครับผมแสดงตำแหน่งที่เรายืนปัจจุบันนั่นเองนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมเนาะประมาณนี้นี่เลยนะครับก็จะมีภารกิจรายวันนะครับผม refresh ทุกตีสามนั่นเองนะครับก็จะมี login เล่นหนึ่งเกมสามเกมห้าเกมนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเล่นกับเพื่อนนะครับผมนะแล้วก็สามคิวนั่นเองนะครับมาแล้วกดรับไปเลยนะครับนี่ได้รับไปแล้วหนึ่งลูกเต๋าสองลูกเต๋านะครับสามลูกเต๋าอ่าสี่ลูกเต๋ารับไปให้หมดครับรับไปให้หมดอันนี้ก็เป็นภารกิจรายวันให้เก็บลูกเต๋านั่นเองนะครับไปกดรับไปเลยเรียบร้อยนะครับผมพี่ได้รับมาแล้วหกลูกเต๋านั่นเองได้รับวันละหกลูกเต๋าทีนี้เราทอยยังไงครับผมนี่นะครับทอยหนึ่งครั้งเรากดไปเลยปุ๊บมาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะปั๊บได้ห้านะครับอ่าดูมันจะเดินไปนะครับแคลอรี่เนี่ยแคลอรี่เนี่ยมันจะเดินไปปั๊บห้าปุ๊บตกที่ตรงไหนนี่นะครับถ้าตกที่ทองคำเราจะได้ทองคำหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับทีนี้ได้ทองคำหนึ่งร้อยแลกอะไรได้บ้างยังแลกไม่ได้นะคือถ้าสามร้อยแลกได้อันนี้นะครับหกร้อยแลกได้อันนี้แล้วก็เก้าร้อยแลกได้ล่มนะครับเรียงตามดับกันไปนั่นเองนะครับมากดต่อครับผมดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมปุ๊บได้สอง หนึ่ง สองโอ้โหได้รถตำรวจไหมเนี่ย ปึ๊บโอ้โหเข้าคุกว่าซ่าน เฮ้ย เหมือนเด้งกลับมาแล้วใหม่โอ้โห เอาได้หกไปไหนครับมาดูกันว่าได้หกเนี่ยจะไปลงตรงไหนนะครับปึ๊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 บอย่านะ โอ้โห กลับมาเริ่มใหม่โคตรสวยเฮ้ยได้หกอีกแล้ว ใช่ไหมวะจะลงที่เดิมไหมวะเฮ้ย โอ้โห ดวงพี่ทำไมมันสวยอย่างวันนี้ได้อะไรอีกหกอีกไหมโอ้ย ไอ้แค่ ไอ้แค่ ดวงโคตรสวยอ่ะเฮ้ย มันล็อกไปเนี่ยดูครั้งสุดท้ายเอาหนึ่งโอเคได้ร้อยห้าสิบแล้วเห็นไหมนี่ดูนะพี่ได้ร้อยห้าสิบปั๊บบวกกันเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าพี่ได้สามร้อยก็คือจะสามารถแลกได้ในส่วนอาหารคู่หูได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เล่นง่ายๆนะครับพอเราถึงรอบตรงนี้เห็นไหมธงตรงนี้เนี่ยมันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับสตาร์ทใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็มันจะน่าจะดุ่มไอ้หน้าดุ่มอะไรน่าจะสุ่มเส้นทางใหม่นะครับประมาณนี้เล่นง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมส่วนวิธีการหาลูกเต๋าก็ reset ทุกตีสามของทุกวันนั่นเองนะครับประมาณนี้รีบมาเล่นกันรีบมาหาโทเค็นกันนะครับพี่ก็สอนรายละเอียดตามนี้เลยบอกเลยว่าโคตรละเอียดนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมก็อัปเดตมาเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับพรุ่งนี้พี่อาจจะมีสอนแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะครับรอชมได้ในทาง YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ